สาเหตุที่ทำให้ไขมันเกาะไตมีอะไรบ้าง แล้วยิ่งทำให้ไตเสื่อม ไตฝ่อ โปรตีนรั่วฉี่เป็นฟอง เป็นต้นตอหลักๆเลยที่คนไทยเป็นแต่ไม่รู้ตัว ข้อที่ 1 ภาวะน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์โรคอ้วนนั่นแหละ เป็นหนึ่งโรคเลยที่อันตรายมาก เพราะไขมันสามารถเข้ามาสะสมที่แถบเนื้อไตของเราได้ แล้วทำให้อัตราการทำงานของไตแย่ลงแย่ลงแย่ลง วิธีการคำนวณง่ายๆ คือ ถ้าเรามีส่วนสูง 155 นะให้เอา 100 ไปลบ อย่าให้มันเกิน 55 นี่แหละครับจะลดภาวะความเสี่ยงของไขมันเกาะไตให้กับเราได้ ข้อที่ 2 ครับโรคเบาหวาน เพราะคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานมีโอกาสที่จะสร้างไขมันเกาะไตให้เราได้สูงมากๆ แล้วจะทำให้เบาหวานลงไตเส้นเลือดฝอยเนี่ยมันจะบางแล้วมันจะแตกง่าย เมื่อไหร่ที่เส้นเลือดฝอยมันบางมันแตกมันก็เหมือนเอามีดไปบาดไตเรานี่แหละครับ ข้อที่ 3 คือโรคเครียดหรือสภาวะความเครียดสูง คนที่มีความเครียดสูงคือเลือดจะเป็นกรดจะเกิดภาวะไขมันสะสมง่าย เมื่อไหร่ที่เกิดภาวะเครียดขึ้นมาเนี่ยนะครับไขมันในร่างกายเราทำงานได้ไม่ดี จะส่งผลให้เราเกิดภาวะโรคอ้วนตามมา ไขมันก็จะเข้ามาเกาะไตเราได้หนักมาก แล้วเมื่อไหร่นะครับที่เรามีไขมันเกาะไตถุงน้ำเบียดไตติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นี่จะยิ่งทวีคูณที่ทำให้ไตเราเนี่ยมันทำงานแย่ลงเรื่อยๆ จนถึงขั้นทำให้ไตฝ่อวิธีการแก้ไขคือพยายามอย่ารับประทานอาหารที่มีไขมันสูง แล้วอย่ากินอาหารมื้อเย็นเยอะ ถ้ากินมื้อเย็นเยอะเราต้องแลกกับการออกกำลังกายตอนเช้าๆเข้าไปร่วมด้วย แล้วใครนะครับที่กลัวเรื่องของการเป็นโรคไตแล้วหาหนทางไม่เจอไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวเข้ามาดูไลฟ์สดหรือเข้ามาดูในช่องเลย ผมจะให้ความรู้ในการดูแลไตพี่ๆใครที่อยากปรึกษานะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลย แล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ